มาเดินชม ทุ่งนาไร่นาสวนผสมค่ะ มาเบิงหยังล่ะ
ระวังหลุม
บัวผันสิพามาเบิง
บัว
บ่อเลี้ยงปลา
มี
ฝนตกได้ค่ะนี่ฝนตกลิ้นปิปลอย ขี้ดินซอนะลูกนะ มากับลูกๆนะคะ มากับลูกสาวและลูกชายค่ะ ก็ฝนตกค่ะนี่เบิง
มีบัวไหมอ่ะดอกบัว
เบิงไอ้บ่อบ่อเลี้ยงปลาเราก็จะมีผักตบชวานะคะ แล้วก็ มีพืชผักบุ้ง ปลาปลายโอ้ยผักบุ้งแก้วก็หลายเนาะ เมื่อคืนนี่พายุมาค่ะพี่น้อง พายุมา ลมกระโชกแรง แม้แต่พื้นหญ้าของเรายังล้มระเนระนาดเลย จะไปนับภาษาอะไรกับต้นไม้ ต้นไม้เฮาก็บ่เหลือแล้ว ก็โค่นลงไปงั้นหน้าแล้วเดี๋ยวพี่น้องล่ะ มาเบิ่งน้ำกันนะคะ ก็จะไปวิว โอ้นี่จอมปลวก จอมปลวกเช้าหน้านี่เอาขาเขี่ยนเลย เป็นอะไรที่โอ้โห อยากได้เธอนะ เดี๋ยวมาเอา นี่แหละคือหัวใจสำคัญของเรา ก็จะนำไปทำ
อยู่บ้านเรามี
นำไปทำปุ๋ยชีวภาพค่ะ เอาส่วนตรงข้างในเขานะคะ
หนูจะบอกอะไรปวกมัน
ค่ะ
จะเกาะอยู่ตรงไม้
เอาไปหมักพอดีเลยนี่ช่วงนี้นะคะ ช่วงทำนาก็จะ เอากระสอบ
ปวกชอบอยู่ตรงไม้นะแม่
มาโยกเอาเลย
แม่
ง่ายๆค่ะ ง่ายๆของเราคือ
แม่ปวกมันชอบ
อยู่ใกล้
อยู่ตรงใบไม้นะอยู่ตรงไม้
แค่ ปลายนิ้วนี่คือ สังเกตได้จากอะไรเอ่ยลมพายุมาเนาะ ลมพายุมา ลองมายกดูสิ ว่ายกขึ้นได้ไหมโอ้ ยกขึ้นบ่ได้เลย โอ้ เพราะว่าจังใดคือว่าจังซั้น
แม่ไปนู่นไหมอ่ะแม่ไปนู่นไหม
เพิ่นว่าเป็นลึกพี่น้องทำตรงนั้นเป็นแปลงหน้าเขาค่ะ
ไปนู่น ไปนู่น
ตรงนี้ก็จะถมดินสูงค่ะ เป็น โคกหนองนาหรือไร่นาสวนผสมนะคะ ก็จะพาเดินเร็วนะคะ เดินชม ตัวนี้ก็จะเป็น
ชม
ไม้ ต้นไม้พยุงนั่นแหละ
มีขวดด้วย
ที่ล้ม ระวังร่วงลงไปในบ่อนะคะ ตัวนี้ ดอกสโนค่ะ มาเบิงเนาะค่ะ เพราะว่า หน้าบัวผันเกาะ พายุลงมาผ่านคือกันค่ะ ว่ามาเบิงต้นไม้ต้น ดูต้นหญ้าที่ยาวๆก็จะเฟื้อยไปตามพื้นเลย เพราะว่าแรงของลมวาย ต้นนี้ก็ลงไปอีกค่ะต้นพยุง ต้นพยุงลงไปอีกนะคะ ดีอยู่มันคาลวดหนาม <laughs> ก็คงจะเฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องเพิ่นก็จะมาช่วยดันออกเนาะ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็จะมีต้นหว้านะคะ หว้าส้มผู้พี่น้อง มาเบิ่งกอไผ่พร้อมเด้ บ่ได้แลมองดูกล้องก็ประทานอภัยนะคะ ก็มากับลูกๆกับเป็นกองฟางที่เอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงของเราประเภทวัวแล้วก็ควายนะคะ ไว้กิน ช่วงกลางคืนเพื่อนก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการแควเอี้ยงเนาะ นี่ทางนั้นเป็นโคกหนองนาค่ะ ทางนี้เป็น เป็นเขา เขาต้นใหญ่แล้วค่ะ ต้นถึงขา ถึงกกขาแล้ว มีน้ำอยู่ค่ะ มีน้ำจอแจ๊ะเพิ่นว่า มีน้ำเจาะแจ๊ะเพิ่นนะ ขอบคุณนะคะมาชมแปลงนาข้าวแล้วก็ไร่นาสวนผสมด้วยกัน บ๊ายบาย โชคดีมีชัยค่ะ